ไปติดตามบรรยากาศการรับสมัครผู้ลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีกันครับ บรรยากาศการรับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีวันแรกนะครับมีผู้สมัคร2คนโดยผู้สมัครทั้ง2คนเนี่ยตกลงในเรื่องของการจับฉลากเลือกเบอร์ไม่ได้นะครับเลยต้องใช้วิธีการจับฉลากครับ ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอาคารศาลาประชากรอุดรสามัคคีภายในบริเวณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีวันแรกนะครับการรับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.อุดรธานีทดแทนตำแหน่งที่ว่างนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในฐานะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีร่วมสังเกตการรับสมัคร โดยมีผู้สมัครจาก2พรรคการเมืองนะครับมาลงชื่อก่อนเวลาที่กำหนดประกอบด้วยนายสราวุธเพชรพนมพรหรือสสป๊อปอดีตสส4สมัยพรรคเพื่อไทยและนายคณิศร คุริรังนะครับหรือทนายแห้วอดีตรองนายกอบจ.อุดรธานีจากพรรคประชาชนครับ
สำหรับการเปิดรับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.อุดรธานีนะคะก็เปิดรับตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 ตุลาคม 2567 เลยกำหนดวันเลือกตั้งแล้วค่ะก็คือวันที่ขอไปค่ะกำหนดวันเลือกตั้งแล้วนะคะคือในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนค่ะในการเลือกตั้ง ครั้งนี้นะคะทางจังหวัดอุดรธานีก็มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ 18 ปีขึ้นไป 1,258,454 คนใน 20 อำเภอค่ะแบ่งเขตเลือกตั้งเป็น 42 เขตมี 2,242 หน่วยเลือกตั้งค่ะ อันนี้ก็เป็นการเปิดตัวผู้ลงสมัครในวันแรกก็จะมี 2 ท่านด้วยกันนะคะ เป็นตัวแทนจากทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทางพรรคประชาชนนั่นเองไม่ได้หมายความว่าผู้ลงสมัครนายกอบจ.อุดรธานีจะมีแค่2ท่านนะคะ
ใช่ครับ
ติดตามวันต่อไปเนี่ยอาจจะมีมาเพิ่มก็ได้
ใช่ยังเหลือถึงวันที่14ตุลาคมนะครับที่สามารถรับสมัครกันได้
ใช่ค่ะ